สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับช่อง นะคะคนล่าเห็ดนะคะ คนล่าเห็ดนะคะทุกคน นะคะฝากช่องด้วยนะคะ คนล่าเห็ดนะคะ นี่เราก็มาชมบรรยากาศแคมปิ้งกับ เมืองเล็กๆ ที่เราอาศัยอยู่นั่นเองค่ะทุกคน นะคะ เอาบรรยากาศ นะคะช่วงใกล้จะเข้าหน้าซัมเมอร์แล้ว นะคะปีนี้เราก็จะ ไม่แคมปิ้งกันนะคะเราจะไม่มีกิจกรรมแคมปิ้งนะคะเพราะว่าเราต้องกลับไทย นะคะพาลูกๆไปเยี่ยมตากับยายที่เมืองไทย วันนี้เราก็มาปั่น แล้วก็ชมบรรยากาศนะคะ ในเมือง La Tuque นะคะเรียกได้ว่าเป็นเมืองเล็กๆล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะทุกคนเนาะ ถ้าหน้าเห็ดนี่ก็เห็ดก็จะเยอะหน่อย นะคะเรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ธรรมชาตินะคะเห็นไหมคะครอบครัวเขาก็จะพาลูกๆมาแคมปิ้งกันนะคะเรียกได้ว่ามีความสุข เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ คนที่นี่เขาจะมีความสุขนะคะกับช่วง ซัมเมอร์หรือว่าช่วงแคมปิ้งอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาอยู่กับหน้าหนาวมาเยอะแล้วนะทุกคนนะ3-4 เดือนนะกว่าจะหมดไปนะ พอหิมะจากไปก็จะเป็นความสุขของเด็กๆนะคะเราจะไม่ปั่นเร็วนะคะทุกคนที่เราต้องระมัดระวังการขับขี่เช่นกันค่ะเราจะค่อยๆ ฮัลโหล เด็กๆน่ารักนะความสุข เห็นไหมคะทุกคน บางคนเขาก็จะมาอยู่นี่นะช่วงซัมเมอร์ตลอด 3-4 เดือนเนี่ยแคมปิ้ง 2-3 เดือนเนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่กินที่นี่ เรียกได้ว่าความสุขเป็นบ้าน คล้ายๆกับเป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะตากอากาศประมาณนี้ค่ะอยู่ไม่ไกลจากเมืองนะคะทุกคนอยู่ไม่ไกลจาก ในเมืองนะคะ ออกมานิดเดียวก็จะเป็นสถานที่แคมปิ้ง นะคะซึ่งปีนี้ครอบครัวเราก็จะไม่ได้แคมปิ้งนะปีนี้ เราจะกลับไทยกันนะคะ เราจะไป พักร้อนกันที่ไทยนะคะทั้งครอบครัวเพราะว่าลูกๆเนี่ยก็ จะปิดเทอม แล้วก็จะ กลับเมืองไทยไปเยี่ยมตากับยายกัน <coughs> นะคะ นี่ น่าอยู่นะคะทุกคนหญ้าที่จะเขียวดีจังเลยนะคะบ้านเราก็เขียวนะทุกคนนะ เห็นไหมคะ น่าอยู่มากเลยค่ะค่อยๆค่อยๆดูนะคะ หลังจากนั้นก็จะไป